ซีรีส์เกษียณอายุได้เงินเท่าไหร่หัวข้อ topic วันนี้เงินเดือน 12,490 บาททำงานมา 15 ปีเต็ม เมื่อเกษียณอายุจะได้รับเงิน 123,189 บาทจริงหรือไม่แล้วใครจะเป็นคนนะครับจ่ายเงินก้อนนี้ให้กับเราคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับดูได้ละเอียดเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
ใครเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับควรรู้ไว้เลยว่ามันมีกฎหมายคุ้มครองแรงงานนะครับซึ่งบัญญัติเกี่ยวกับกรณีเกษียณอายุและการจ่ายค่าชดเชยซึ่งมีดังต่อไปนี้ 1. ในกรณีกำหนดการเกษียณนะครับอายุก่อนครบ 60 ปีถือว่าการเกษียณอายุเป็นไปตามข้อสัญญาจ้างนะเพราะบางบริษัทนะครับให้เกษียณได้ 55 ก็สามารถทำตามข้อตกลงระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างเลยนะครับทำได้เลย 55 คุณก็ยื่นขอเกษียณได้นะครับแล้วก็ได้รับเงินชดเชยนะ 2. ในกรณีกำหนดการเกษียณอายุเกินกว่า 60 ปีบริบูรณ์นะครับหรือไม่ได้มีการกำหนดไว้ลูกจ้างมีสิทธิ์ขอเกษียณอายุได้เมื่ออายุครบ 60 ปีขึ้นไปและให้มีผลเมื่อครบ 30 วันหลังจากการแสดงเจตนายื่นขอเกษียณคือถ้าในสัญญาจ้างไม่มีระบุนะครับว่าเกษียณอายุกี่ปีนะครับตามกฎหมายก็ให้ 60 ปีขึ้นไปก็ถือว่าเป็นการเกษียณแล้วนะครับก็สามารถที่จะขอยื่นเกษียณได้ถ้าเกิดไม่จ่ายนะครับผิดกฎหมายนะเพราะนั้นนายจ้างเขาก็ต้องจ่ายค่าชดเชยในกรณีเกษียณอายุงานนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดวิธีการคำนวณกันเรามาดูระยะเวลาการทำงานและการได้รับเงินชดเชยบ้างว่าได้กี่วันนะครับครบ 120 วันแต่ทำงานไม่ครบ 1 ปีได้รับเงินชดเชย 30 วัน ครบ 1 ปีแต่ไม่ครบ 3 ปีนะครับได้รับเงินชดเชย 90 วันครบ 3 ปีแต่ไม่ครบ 6 ปีได้รับเงินชดเชย 180 วันครบ 6 ปีแต่ไม่ครบ 10 ปีได้รับเงินชดเชย 240 วันครบ 10 ปีแต่ไม่ครบ 20 ปีได้รับเงินชดเชย 300 วัน ครบ 20 ปีขึ้นไปนะครับได้รับเงินชดเชย 400 วันเลยทีเดียว
เงินเดือน 12,490 บาท ทำงานมา 15 ปี วิธีการคำนวณนะครับ คำนวณค่าจ้างรายวันนะครับ โดยใช้เงินเดือนเดือนสุดท้ายคูณ 12 หาร 365 วัน 12,490 บาท คูณ 12 หาร 365 วัน เท่ากับตกเฉลี่ยวันละ 410 บาท 63 สตางค์นะครับ ทำงานมา 15 ปีได้รับ 300 วันนะครับ ก็คำนวณได้เลย คำนวณเงินชดเชยหลังเกษียณ 410 บาท 63 สตางค์คูณ 300 วัน เท่ากับ 123,189 บาทนะครับ ได้รับเงินก้อนนี้ไปเลยนะครับ โดยผู้ที่จ่ายจะเป็นนายจ้างนะครับของเราเนี่ยแหละจะเป็นคนจ่ายให้ นายจ้างคนไหนที่บอกว่านะครับไม่มีนโยบายนี้นะ ไม่มีนโยบายจะจ่ายเงินเกษียณนะครับ ไม่สามารถทำได้นะครับ ผิดต่อกฎหมายแรงงานนะครับ สามารถแจ้งกรมแรงงานได้นะครับ เพราะนั้นใครที่จะบอกว่าไม่จ่ายหรอกนะครับ ไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณทำตามเกษียณอายุตาม รายละเอียดของกฎหมายนะครับ ก็ต้องจ่ายเงินก้อนนี้นะ นอกจากเงินก้อนนี้ยังมีเงินก้อนอื่นๆอีก เดี๋ยวไปดูกัน
เมื่อเราเกษียณนะครับ มันจะมีเงิน ที่เราสามารถจะได้รับได้นะครับ ดังต่อไปนี้ 1 เงินเกษียณอายุนะครับ จากที่ทำงาน สมมุติเรา ทำงานจนถึงวันที่เขาให้เกษียณเลยนะครับ เราก็ได้รับไปเลยเงินชดเชยก้อนนี้นะ 2 เงินประกันสังคมนะครับ เงินกรณีชราภาพจากประกันสังคม ไม่ว่าจะเป็นบำเหน็จบำนาญไปขึ้นอยู่กับอีกทีว่าคุณส่งเงินสมทบมากี่เดือนแล้ว ถ้าคุณส่งเงินสมทบมาครบ 180 เดือนได้รับบำนาญ ส่งไม่ครบ 180 เดือนได้รับบำเหน็จชราภาพ บำเหน็จก็คือเงินก้อน บำนาญคือเงินต่อเดือน ทุกเท่ากันทุกเดือนไปเรื่อยๆจนตลอดชีวิต แล้วอีกเงินก้อนหนึ่งนะครับ ที่จะได้รับนะครับ ถ้าคุณอายุ 60 คือเงินเกษียณ เงินผู้สูงอายุนะครับ ตอนอายุ 60 ยื่นรับได้เลย อีกก้อนหนึ่งถ้า บริษัทคุณนะครับ หรือโรงงานคุณ มีเงินสำรองเลี้ยงชีพให้นะครับ คุณก็สามารถไปยื่นขอสำรองเลี้ยงชีพได้อีกก้อนหนึ่งนะ เงินสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรนะครับ Provident Fund คือเงินที่นายจ้างจะหักนะครับ หัก คุณทุกๆเดือน แล้วเขาจะสมทบอีกเท่าหนึ่ง อย่างเช่น หักเดือนละพัน ส่วนใหญ่จะหักเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะหักไป1,000ใช่ไหมนายจ้างจะสมทบอีก1,000แล้วพอ เข้าเงื่อนไขนะครับ อย่างเช่นทำงานมาครบ 5 ปีหรือ 10 ปีนะ แล้วเมื่อใดขึ้นที่คุณออก คุณก็สามารถจะไปยื่นขอเงิน Provident Fund เงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี้ยนะครับได้นะ ซึ่งมันจะได้เป็นเงินก้อน มาเห็นไหมเงินก้อนมีหลายส่วนเลย เพราะนั้นอย่าลืมนะครับ สิทธิ์ของเราไปรับซะ ก่อนจากกันนะครับ เรามาดูเมนูต่างๆ เกี่ยวกับเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับ www.sso.go.th นะครับ ใส่ username password ของคุณนะครับ ระบบจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าเมนูต่างๆ ซึ่งสามารถที่จะดูนะครับ เงินสมทบ การเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติการใช้สิทธิประโยชน์ การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพบำเหน็จบำนาญนะครับ แจ้งประสบอุบัติเหตุอันตรายต่างๆ ได้ผ่านหน้านี้ หรือแม้กระทั่งสมัครมาตรา 39 นะครับ เรามาดูเมนูแรกกันหน่อยดีกว่านะครับ บริการด้วยตนเองผ่านระบบนะครับ e-self service นะครับ โดยจะพาท่านมาสู่หน้านี้นะ หน้านี้จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประวัติการชำระเงินล่าสุด 12 รายการของคุณนะครับ หรือแม้กระทั่งการขอรับสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากกองทุนประกันสังคม เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ ที่สำนักงานประกันสังคมอย่างเดียวก็สามารถที่จะ เข้ามาดูในนี้นะครับ แล้วก็ยื่นนะขอรับผลประโยชน์ทดแทน มีเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย คลอดบุตร สงเคราะห์บุตรทุพพลภาพ ก็สามารถคลิกแล้วก็กรอกและแนบเอกสารได้นะครับ หรือแม้กระทั่ง ประสบอันตรายก็มีเมนูย่อยนะฉุกเฉินอุบัติเหตุนะครับทันตกรรมเงินทดแทนการขาดรายได้ค่าเตรียมนะครับ ค่าฟอกเลือดนะครับค่าความเสียหายจากการรับบริการจากการแพทย์นะครับ หรือแม้กระทั่งคลอดบุตรนะครับก็จะมีฝากครรภ์ตามเกณฑ์ค่าคลอดบุตรนะครับสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับแนบไฟล์นะครับเพื่อขอรับผลประโยชน์ทดแทนกองทุนประกันสังคมง่ายๆเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งทุพพลภาพก็สามารถยื่นขอใช้สิทธิ์ได้นะครับส่วนในประวัติการใช้สิทธิ์เงินทดแทนสามารถดูประวัติได้นะครับในประกันสังคมเนี่ยดูได้ว่าคุณมีการเบิกประวัติอะไรอย่างเช่นของผมเนี่ยมีการเบิกว่างงานในปี 65 นะครับมันก็จะมีประวัติอยู่หรือแม้กระทั่งการขูดหินปูนนะครับ900 บาทก็มีประวัติอยู่เราสามารถไปดูประวัติได้เลยนะว่าคุณใช้นะครับสิทธิประโยชน์ใดๆเกี่ยวกับประกันสังคมบ้างนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคือการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพมาตรา 3339 ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ว่าในแต่ละปีคุณมีเงินสะสมนะครับในส่วนของผู้ประกันตนเท่าไหร่ส่วนสะสมของนายจ้างเท่าไหร่แล้วก็ส่วนสะสมของภาครัฐเท่าไหร่รวมถึงยอดรวมทั้งหมดเท่าไหร่ซึ่งตัวข้อมูลตัวนี้จะใช้ในการคำนวณบำเหน็จชราภาพนะครับซึ่งคำนวณยังไงนั้นผมมีคลิปวิดีโอสอนอยู่ก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่ playlist นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่ playlist นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่ playlist ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับ